เอาละค่ะ คือชีวิตนี้ซื้อได้ด้วยชาไข่มุกทุกคนก็รู้นะคะ Hi สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ปอศรีนะคะ เขาเรียกว่ากำลังวิ่งแจ้น ไปที่เอ่อ AirAsiaDelivery นะคะ ซึ่งวันนี้ปอศรีได้สั่ง เครื่องดื่มบางอย่างที่ปอศรีติดใจจากการที่ไปเที่ยว เชียงใหม่เมื่อครั้งที่แล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเป็นอะไรนะคะ ตอนนี้ปอศรีกำลังวิ่งอยู่นะคะ แบบว่าเออไม่อยากให้พี่ไรเดอร์เขารอนานนะคะ อ่า <laughs> ขอบคุณมากขออนุญาตซูม โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อ่านะคะ นี่ค่ะก็คือเป็น เขาเรียกว่า boba tea หรือชานมไข่มุกของ AirAsia ซึ่งปอศรีชอบ ชานมไข่มุกมากๆ นี่ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะคะ เอาละค่ะ หลังจากที่ปอศรีกวีกวาดไปรับตัวนี่เลยค่ะ boba tea กับทาง AirAsiaDelivery นะคะ ซึ่งปอศรีสั่งตัวที่ปอศรีชอบมาก ตอนไปที่ไปเที่ยวเชียงใหม่จาก อี พี แปด ถ้าใครดูนะคะ อี พี แปด ช่องปอศรี Channel มันจะมีแค่ตอนที่คุณโคเซ่ค่ะ boarding เท่านั้น แต่จริงๆแล้วว่าปอศรีได้ถ่าย ตอนที่ปอศรีได้ชิมไว้บนเครื่องด้วย แต่มันเร็วมากๆเลย อืม อืม So good. ดังนั้นจะมาชิมให้ทุกคนดูอีกครั้งหนึ่งว่าทำไมปอศรีถึงต้องสั่งมาทานในขณะที่อยู่บนแบบในร้านค้านะคะ ไม่ต้องขึ้นเครื่องคุณก็สั่งมาทานได้ แก้วละ เก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ตัวนี้ปอศรีสั่งจากไลน์ของทาง AirAsiaDelivery สาขาราชเทวีนะคะ แก้วละ เก้าสิบ บาท เห็น product ไหม แก้วละ เก้าสิบ บาท มาพร้อมกิมมิคเป็น boarding pass โลโก้เอเชียแบบนี้เลยนะคะ ตัวโบบะของเขาจะเป็นมุกบุกนะคะ เป็นบุกที่เป็นรูปเพชรนะคะ เป็นรูปเพชรเดี๋ยว insert ภาพให้ดู ติ้งอ่ะ ยังไง ปอศรีขออนุญาตถอดมาสนะ เพื่อจะเป็นการแบบชิมให้ทุกคนดูแบบอย่างรวดเร็วนะคะ อย่าว่ากันนะคะ ก็คือยังไงก็คือแบบเออ turn หัวเลย เรียวๆนะคะ ขออนุญาตดมก่อนเนาะ ก็คือมีกลิ่นแบบชาค่ะ ชาไต้หวันแบบ แล้วก็นมไทยเดนมาร์ก นมวัวแดงอะค่ะ นี่คุณคือแบบแก้วละเก้าสิบบาท แล้วคือบริการ Delivery ถึงที่ นะคะ ชิมแล้วนะคะ นี่แหละค่ะ คือเหตุผลที่ถึงขั้นแบบ ลงมาจากเครื่องสมัยนั้นนะ ต้องมาสั่งนะคะ เก้าสิบบาท นมมีความละมุน ผสมกับทีที่มันไม่ได้แบบ กลบความเป็นเป็นชาไปอะค่ะ นี่คือจุดเด่นของเขาบวกกับมุกที่มีทรงลักษณะเป็นเพชร เพิ่มความร่ำรวยนะคะ ดูแบบเป็นคนรวย แต่จริงแล้วคือเป็นบุกค่ะ ที่จะไม่ทำให้เราอ้วนเนาะ โดยเฉพาะสาย healthy ต่างๆ ตัวนี้แนะนำเลยนะคะ แต่ความหวานเนี่ยเลือกไม่ได้นะคะ อาจจะต้องวิ่งรอบคอนโดนิดนึงเพื่อเป็นการออกกำลังกาย นะคะ ใครสนใจนะคะ add ได้ไปที่ ไลน์ Official ของเขา มันจะมี สอง ที่ค่ะ จะมีสาขาดอนเมืองและสาขาราชเทวี และมีเมนูอื่นๆที่ขายบนเครื่องด้วย คุณไม่ได้แบบบินตอนนี้ยังไงก็คือสั่งมาทานได้บนภาคพื้นดินนะคะ ขอฝากไว้ค่ะ ดูคลิปจบแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามกดคอมเมนต์ กดอะไรก็กดไปเลยค่ะนะคะ เอาเป็นว่าเจอกันใหม่กับปอศรี อีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อ ชาติต้องการ คือชีวิตนี้ซื้อได้ด้วยชาไข่มุกทุกคนก็รู้นะคะ